สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาไหว้พระเด้อค่ะ อยู่วัดประเทศลาวเด้อค่ะ วัดนี้มีชื่อว่า วัดสินไชยารามค่ะ ตั้งอยู่บ้านโนนหินแห่ ของเมืองเฟืองค่ะ วัดนี้เป็นวัดขนาดใหญ่จ้า ล้อมรอบด้วยหุบเขาค่ะ ถูกสร้างพร้อมกับการอนุรักษ์ป่าไม้เด้อจ้า เมื่อเฮาเข้ามาในวัดนี้แล้วต้องแต่งกายให้สุภาพเด้อค่ะ ต้องใส่ผ้าถุงค่ะ แล้วก็ต้องรวบผมนำเด้อจ้า วัดเพิ่นก็มีดอกไม้ธูปเทียนให้เฮาบูชาคือกับประเทศเฮานี่แหละค่ะ
30,000 กีบ
เฮาก็บูชาตามศรัทธาค่ะ ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้ขอพรด้านในเด้อจ้า ด้านในจะมีดอกไม้เด้อ
บริเวณวัดเพิ่นก็กว้างขวางเนาะค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ
เสียงก็ไป
มองไปก็เป็นแบบว่าหุบเขานะคะ ในวัดเพิ่นก็มีจุดต่างๆ เด้อค่ะ ในเรื่องที่เฮาสิกราบไหว้ขอเนาะค่ะเนาะ บางคนก็มาขอเรื่องการงานค่ะ ก็ไปอีกจุดหนึ่งค่ะ บางคนก็มาขอเรื่องความรักก็ไปอีกจุดหนึ่งเด้อค่ะ ความสุขภาพเรื่องเงินก็ไปจุดต่างๆ เด้อค่ะ มีหลากหลายค่ะ แล้วแต่จุดประสงค์ของคนมากราบมาไหว้เนาะค่ะ ในวัดก็มีจุดที่ก่อสร้างก็มีอยู่เด้อค่ะ ยังบ่ได้เรียบร้อยเด้อจ้า
มื้อแรกเนาะค่ะ มื้อแรกเสียง
ก็มีบางหม่องที่ต้องปรับปรุงเนาะค่ะ ขยายนำเด้อค่ะ บัดนี้ก็สิพาไปชมบรรยากาศในวัดเด้อจ้า ไผเห็นจุดใดก็ขอตามศรัทธาเลยเด้อค่ะ ดอกไม้
มักภูเขาค่ะ ภูเขาสวยๆ
บริเวณวัดก็มีภูเขา มีหน้าผา บรรยากาศงามงามเด้อค่ะ มีให้เฮาได้กราบไหว้ทุกหม่องเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพ่อปู่ชีวกะเด้อค่ะ ใครที่สุขภาพร่างกายไม่ดี ร่างกายไม่แข็งแรง อยากแข็งแรงต้องมาสักการะบูชาตรงจุดนี้เด้อจ้า เฮาก็เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ เลยเด้อค่ะ เป็นแบบว่างามเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเงินเด้อค่ะ เงินประเทศลาวเพิ่นเอามาพับเป็นพญานาคเนาะค่ะ
เงินกีบ
แบบสุดยอดเลยเด้อจ้ะ มองไปทางใดก็แบบว่าอร่ามประติมากรรมแบบว่าสุดยอดมากจ้า
จะได้เจอหลวง
ว่างให้ดอก
สาธุ
แต่บางอย่างไปเยี่ยมบุญต่อ
ดิกดิก